สวัสดีครับชาวมนุษย์เมืองนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเม้าท์เมืองกันอีกเช่นเคยนะครับวันพืชมงคลที่ผ่านมานะครับพระโคก็เลือกกินหญ้ากับเราแล้วเมื่อไหร่เธอจะกินเราล่ะครับก่อนจะไปฟังเรื่องเมานะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของเพจมนุษย์เมืองด้วยนะครับมีทั้ง Facebook TikTok IG และ Twitter ครับในโลกออนไลน์ช่วงนี้ก็แดดดีส้มเต็มไปหมดและมีการโหวตสตรีหมายเลขหนึ่งกันพรึบพับเลยทีเดียวนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลนะครับที่ทำคะแนนได้อันดับหนึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แดดดีพิธานและพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ขอท่านสวทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อเราด้วยแล้วก็ช่วยกันเลือกตั้งรัฐบาลครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีด้วยนะครับสู้ๆนะครับแดดดี เราไปที่ปารีสกันเลยดีกว่าเพราะตอนนี้ปารีสกลายเป็นสีชมพูเพราะโรแมนติกมากนะครับเมื่อมีคลิปเจนนี่แบ็คพิงและ VBTS นะครับสองไอดอลชื่อดังแห่งเกาหลีนะครับเดินจับมือกันกระหนุ่งกระหนิงเห็นเลยพูดว่าน่ารักมากเขินไม่ไหวนะครับหรือว่าข่าวลือก่อนหน้านี้ที่บอกว่าทางคู่นั้นไปเดทกันนั้นมันมีอยู่จริงใช่ไหมจริงหรือเปล่าแต่ฉันก็แอบเชียร์อยู่นะจากเรื่องความรักก็มาเรื่องความน่ารักของชีอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับหลังเจนนี่แบ็คพิงเนี่ยได้ไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับอยากให้แฟนคลับที่ไปร่วมคอนเสิร์ตเนี่ยเฮ้ยเลิกไลฟ์สดหรือเลิกแบบโชว์โทรศัพท์ขึ้นมาได้ไหมเจนนี่อยากให้ทุกคนน่ะตั้งใจดูเจนนี่เล่นเต้นกับเพลง How You Like That กันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามองลงเวทีไปก็เห็นแต่โทรศัพท์ไม่เห็นหน้าแฟนคลับเลยก็อยากให้ทุกคนเต้นๆแบบสนุกสนุกกันนิดนึงนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะชาวบลิงทุกคนรักรักรักหวานกันต่อเลยนะครับล่าสุดมิ้นไอโรมอารอนนะครับถูกขอแต่งงานแล้ว ต่อไปนางจะไม่ alone แล้วจ้าแต่การถูกขอแต่งงานของนางนั้นดูจากฉากหลังแล้วคือยิ่งใหญ่อลังการไม่ไหวรอดูงานแต่งนางเลยว่าจะจัดใหญ่จัดเต็มแค่ไหนเพราะว่าก็คือไอดอลสาวแห่งยุคตอนนี้อ่ะเนาะก็รอเลยรอชมรอมาถึงตัวแม่ตัวมัมตัวให้นมบุตรกันนะครับหลังจากที่ชีชมพู่อารยาเอฮาเกตนะครับ comeback สู่พรมแดงเมืองคานเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะหลังจากห่างหายกันไปถึง4 ปีเลยทีเดียวนะครับงานเมืองคานครั้งนี้แม่ก็บอกว่าทำการบ้านเหมือนเดิมดีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของปีเหมือนเคยนะครับพยายามทำให้ลุคมันดี makeup มันเลิศชุดมันปังนะครับแต่ตอนนี้แม่ก็ปล่อยออกมาแล้ว3ลุคเลย ยายปิงปองว่าไง cover กันหรือยังแต่ยายปิงปองอะ cover ลุคแรกเร็วมากอีก2ลุครีบหาผ้าเลยอย่าปล่อยให้กันเลยอยู่กับผ้านะแม่สุโซ หลังจากที่พี่เอสกันตพงศ์นะครับวูบหมดสติที่งานอีเวนต์เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกตัวนะครับตอนนี้สาวคิตตี้ภรรยาของพี่เอสก็ได้มาอัปเดตอาการว่าตอนนี้ก็ยังหมดสติอยู่นะครับยังอยู่ขั้นวิกฤตนะครับคุณหมอก็บอกว่าให้ดูอาการวันต่อวันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่เอสด้วยนะครับให้หายไวๆนะครับแฟนคลับทุกคนรอชมละครที่พี่เอสเล่นอยู่นะครับกลับมาไวๆนะสู้ๆมาถึงการเคล็ดลับใช้ความหล่อให้เป็นประโยชน์กันหน่อยนะครับเมื่ออาหารน้องหมาทรายน้องแมวหมดนะครับล่าสุดชี ชีเน็กชารีนะครับก็ขอเปิดโหมดทำงานทำใจและก็ใช้คู่มือความหล่ออย่างเท่แบบคัมภีร์ขั้นเทพกันสักเล็กน้อยนะครับพอล่าสุดปล่อยออกมาเพื่อต้อนรับกิจกรรมวันที่ 20 พฤษภาคมนี้นะครับโลหิตอาฆาตแบบ2ลุคจัดเต็มกันไปเลยนะครับกับลุคโรไรออนนะครับกับซิปแพคดูดันไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียวนะครับเพราะแฟชั่นชุดในตำนานอย่างชุดโลหิตอาฆาตที่กำลังมาในเกมเร็วๆนี้นะครับนอกจากจะเห็นลุคเท่ๆ cool ๆในรูปแล้วนะครับก็อย่าลืมไปส่องซิกแพคในเกมโอ้ไม่ใช่ไปเล่นกิจกรรมในเกมกันด้วยนะครับโอไอออนเร็วๆนี้นะจ๊ะอย่าลืมไปเล่นเกมกันนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เขาใช้ความหล่อให้เท่ระเบิดไปเลยบอกเลยว่าซิกแพคเป็นก้อนๆและเห็นแล้วน้ำลายฉันก็คือกระซิบกระซาบเวอร์เวอร์เวอร์หลังจากที่พี่โบนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการแฉที่มีความสัมพันธ์กับพี่ก๊อตเนี่ยมาประมาณ 10 ปีนะครับได้จบลงแล้วสดๆร้อนๆเลยก่อนเข้ารายการนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่โบด้วยนะครับวันนี้เนี่ยน้องของพี่ก๊อตเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ผ่านข้อความ story IG นะครับสรุปรวมเลยแล้วก็คือไม่อยากพี่ก๊อตเนี่ยไม่อยากอธิบายให้ใครฟังไม่อยากพูดในสิ่งที่ใครไม่อยากได้ยินเขาก็อยากได้ยินแค่สิ่งที่เขาอยากได้ยินเท่านั้นนะครับอธิบายไปมันก็ไร้เหตุผลและเป็นแบบนี้มาตลอดความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้พังแค่วันเดียวนะครับทุกคนแต่มันถูกกัดกร่อนมาตลอดครับอธิบายให้คนนอกไปก็เป็นการทำร้ายแบบคนสองคนซะมากกว่าก็คืออยากให้เรื่องเนี้ยจบไปด้วยดีเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคนนะครับก็สู้ๆนะครับก็แยกทางกันก็เริ่มต้นใหม่เป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่โบและพี่ก๊อตในเรื่องนี้ผ่านไปด้วยดีด้วยครับรักรักรักทั้งคู่เลยนะมาถึงการลดค่าใช้จ่ายกันสักเล็กน้อยนะครับจากอาทิตย์ที่แล้วที่เราบอกไปว่าชุดนักเรียนขึ้นราคาแล้วแม่แม่ว่าไงแม่แม่ว่าไงพ่อพ่อว่าไงหาเงินซื้อชุดนักเรียนกันหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับล่าสุดนะครับโรงเรียนวัดโบสถ์หรือว่าโรงเรียนสุภาพิทยาคารนะครับเขาไม่บังคับใส่ชุดลูกเสือเนตรนารีกันแล้วนะครับเพื่อลดภาระผู้ปกครองนะครับวันไหนที่มีเรียนลูกเสือเนตรนารีก็ใส่แค่ผ้าพันคอก็ได้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับคุณได้ไปต่อเพราะว่าชุดนักเรียนก็ราคาแพงขึ้นจริงๆนะครับชุดลูกเสือเนตรนารีก็แพงกว่าชุดนักเรียนอีกพอไม่ได้ใส่ก็ใส่แค่ผ้าพันคอก็ลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองได้อย่างดีเลยล่ะครับมาที่ข่าวที่น่าตกใจกันสักเล็กน้อยนะครับล่าสุดประกาศยุบวงกันแล้วทำวงมานานกว่า 14 ปีกันเลยครับสมาชิกในแต่ละคนนี่ก็แยกทางกันไปทำงานนะครับตอนนี้อัลบั้มของวงก็ยังมีปล่อยกันมาให้ฟังถึงสิ้นปีกันเลยนะครับก็สู้ๆนะครับก็แยกย้ายกันไปเติบโตแล้วกันนะครับต่างคนต่าง สู้ๆตอนนี้พี่มิตรก็อยู่ทุกวงการกันเลยทีเดียวนะครับใครมีคนแก่อยู่ที่บ้านบอกเลยระวังพวกนี้ดีๆนะครับหลอกกันเยอะมากโดนบ่อยกันมากหลอกทั้งขายของทั้งโอนเงินกันไม่หวาดไม่ไหวและล่าสุดนี้โดนกับตัวเลยเป็นการรูดบัตรเครดิตที่งงมากบัตรเครดิตอยู่กับเราทุกอย่างอยู่กับเราเราใช้จ่ายของเราอยู่ตื่นมาบอกว่ามีการใช้ตังที่ตืดๆงงปะงงนะอันนี้ก็สุดยอดกันเลยการเป็นเจาะไซเบอร์เข้าบัตรแม้กระทั่งที่เราไม่ได้ใช้เลยก็ เราก็ระงับทันนะครับโทรไปบอกธนาคารว่าเราไม่ได้ใช้นะครับพวกมิจฉาชีพรอบนี้มันหลอกขายของหลอกขายผ้าใบกันเลยทีเดียวนะครับใครมีเด็กมีคนแก่อยู่ที่บ้านก็ระวังกันด้วยนะครับกรมอุตุประกาศแล้วนะครับไทยจะเข้าช่วงสู่ฤดูฝนในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้แล้วนะครับชาวมนุษย์เมืองของเราก็อย่าลืมพกล่มชุดกันฝนไปทำงานด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นใยจากใจของน้องออฟเลยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้เม้าท์เมืองก็มีเรื่องเมามาฝากประมาณนี้เลยนะจ๊ะฝากติดตามกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า